นี่ เร็ว
เฮ้ยจะไปปล่อยทางนู้น เมียงูเมียงู เฮ้ยกระโดดจับหัว
ตลก
ฝาหัวปั๊บ เร็ว
พี่มึงหาไม้ยาวๆมาตีโง่ ก้นหัวไอ้ไม้ที่พี่เล่นเมื่อกี้นะก้นหัวมัน โอ้ยาวมีดกูหน่อยไอ้เหี้ย
<laughs> ไปปล่อย ฮะ เห็นพ่อเอกบอกอยากได้ก็ไปปล่อยในบ้านพ่อเอกอะ
ขาย
ขายเหี้ยอะไร
ไป
ฮะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก ไอ้คิงดึงมันลงนะ
ไวกว่า
เฮ้ย
ไอ้สัตว์จะ
เฮ้ยกัดหางตัวเอง
ขวาเลย
มึงบ้าป่ะไอ้เหลือม
ของหวยไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าให้มันลงไปที่เดิมนะเดี๋ยวรถทับ ไอ้คิงดึงไอ้เหี้ยอย่าให้มาทางกูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาทางกู ปล่อยลงน้ำไป
มันไม่ไป
ไป
เอาไว้ไหนเนี่ย
ให้ลงน้ำไปเลย
อย่ารอบนี้อย่าลากไปนู่น
แล้วทำไมมึงก็เอาหัวมาทางนู้นดิ เออทำไมไล่มันไป
มาเหี้ยเหี้ยตั้นหัวมีดกูหน่อยเดี๋ยว ก็ดีตรงนั้นมันเตี้ย
เอา
เร็วดิโอ้โหไม่ดึง หลบนะ
เฮ้ยไอ้คิงไอ้เหี้ย
ไป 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 เออบ๊ายบาย โอ้ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรเร็วไอ้ยิงวิ่งเร็วจัดอ่ะ
ไปไหนแล้วเฮ้ยนู่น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 
มาเข้านู่นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันจมน้ำตายคิงลงมาเอามา
ไอ้คิงลงไปงมหน่อยจมน้ำตาย
เอาแล้วไม่ไป ไอ้คิงเนี่ยจมน้ำตาย มุดแล้ว มุดเหี้ยมันจมน้ำตาย เอ้ยเรื่องไปน้ำเป็น
คลิปนี้เปิดคลิปด้วยงูครับจบด้วยรถแมคโคร
ตาย
เฮ้ยมันจะ
ตาย
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ตายมั้ง ไม่ตายไอ้คิงลงไปเอามาเดี๋ยวมันตาย
เฮ้ยมันจะฆ่าตัวตายนะ มันเอาหัวมุดดินนะ
ตาย เดี๋ยวก็ตาย ตายแล้วค่อยลากขึ้นมา
ไอ้คิงลงไปงมมา
เหี้ย
เฮ้ยมันเฟ้อ
มุดแล้ว กำลังก็ตาย
สวัสดีครับช่องอัศวินแมคโครครับ ได้โอกาสถ่ายคลิปเลย
ไม่งั้นหนูไม่เคยก็ไม่เห็นใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตายจริงๆนะ มันฆ่าตัวตายแล้วน่ะ
ห่วยเหี้ยนายเหี้ย
เนี่ยโอ้โห
เฮ้ยโผล่หัวแล้วโผล่หัวแล้ว
ยาวกว่ามีดกูหน่อย
โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วมันว่ายน้ำได้อย่าติดเบ็ดแค่นั้นแหละ เบ็ดลาวอะน่ะ
นี่เมืองไทยไม่ใช่เมืองลาว
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
หายไปเลย
เหี้ยนี่
เมื่อกี้น่ารักไปให้พ่อนะลูกเจ๊
เปิดคลิปด้วยงูครับจบด้วยรถแมคโครครับ
นี่ถ้าอยู่บ่อเจ๊นะไม่เหลือเนี่ย
เออพม่าเอา
แม่งสะทับหัวเลยอะทับหัวตรงนั้นเลย หายไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็เข้ามาเนี่ยมันอยู่ภายฟองมันอยู่เนี้ย
ไปแล้ว เดียวเลยขึ้นมานี้จับเลยมาข้ามผมนี้
เฮ้ยคิงจับเต่าดิ
ไปต่อ
น่ะ
ที่มีเต่างูปลาเนี่ยมีตัว อย่างนี้ก็เอาจะไปทำไหมเนี่ย
ลูกชิ้น <laughs> อยากออกกล้องเหรอ อยากแกล้งเขาดิแต่เขาจับงูใส่พันคอเลยเฮ้ย
โอ้ยอ้ามึงยังวิ่งหนีอยู่เลย
<laughs> เคยดูว่าเมียงูอ่ะ
เจองูอะ มีอะไร อะเจองูวิ่งหนี
นี่ถ้าเป็นไง
วิ่งใส่
เฮ้ยกี่หับอ่ะ เมื่อกี้กูจับเต่ามาไอ้แค่
เอาจริงเมื่อกี้ไอ้เหี้ยพี่โยอยู่บ้านด้วย
กูอุตส่าห์ค่อยๆปล่อย กูอุตส่าห์ค่อยๆปล่อยเฮ้ยเอิร์ธมันงูเฮ้ยไปนู่นละ
พี่โยให้โลละ400อ่ะ
นู่นไง ดูฟองนี่นะ เออ เนี่ยนะดู
มึงก็ไปอย่างนี้ดิคุณ วายทำบาปแล้วมาทำดีเอ้ยทำบุญเนี่ยควาย
ปล่อยงูปล่อยเต่า
ตบหัวรูปหลังมึงอ่ะ
เมื่อกี้กูปล่อยเต่าไปแล้วตัวหนึ่ง
ที่ตบหัวรูปหลัง
เฮ้ยมันมุดดินแล้วนะ
ปล่อยมัน
ดีไม่เหลือเข้าบ้านนี่อ่ะ
เมื่อกี้ได้นมมีนะ บอกได้เลย
กูไม่เห็นก็เลยมาหาพี่เบียร์แหละ
คืนนี้บ้านอะไรอยู่ไม่ได้เจอว่ะ
นะ
เพราะในป่ามันมีหลายตัว
เออ
อาจจะเป็นพ่อพันธุ์
ตัวนี้อาจจะเป็นแม่ก็ได้
ไม่ต้อง3 เมตรนะเมื่อกี้เนี่ย
เออเมื่อกี้น่าจะเอาตลับเมตรวัดดูก่อนเนาะ
เฮ้ยเนี่ย3 เมตรอะ 3 เมตร 4 เมตรอะ 3 เมตร 4 เมตรอะ3 เมตร 4 เมตรอะ
เมื่อกี้โคปุ้งปุ้งปุ้งโน้น
เมื่อกี้เออลืมจับมาทำเป็นลงถุงเท้า
ตลก
อยากได้ถุงเท้าหนังงูอยู่ดี แค่เจอยังวิ่งหนีอะ เฮ้ยแต่มันอ้าปากได้เยอะมากถ้ามันกินไอ้คิงเข้ามานะ คิงเชื่อป่ะว่า
โอ้พี่เมื่อกี้มันรัดแก้มผมแล้วถ้าผมไม่สะบัดออกก็เรียบ
เหรอ
เออเอาห้างมีห้างมันรัดแล้วอะ
ไม่เป็นไรกำไรไง
โธ่
กำไรของกำไรงูนี่หายากนะมึง
กำลังงูก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ดีแต่ถ้ามันแดกผมเข้าไปไม่ดีนะอย่างเงี้ย
ทำประกันยังอะ
ฮะ
ทำประกันยังอะ
ยัง
เฮ้ยมันไปไหนแล้ว น่าจะคุณตรงนั้นแหละ
ได้รถโค้ชเขาออกเหรอ
ไปแล้ว
ฮะ
รถโค้ชเขาออกเหรอ
เออ
นี่งูเหลือม
อีกหน่อยจงอาง
มาอีกทีไอ้เหี้ยงูเห่า
งู
สตอรี่ด้วยเหรอ
ไม่งอจงอาง
มาไม่มี
กูยังไม่ยุ่งกับของมึงเลยนะ
ก็เขาไม่ได้ลงเลย
มึงลองจับอะไรกูเป็นคนผิดอ่ะ
มีแต่คนวิ่งหนีทำไมกูวิ่งใส่อยู่คนเดียว
มึงบ้าไงจริง
แต่จริงเมื่อกี้ไม่มีคนเห็นนะ ฮะ มันดำมันนอน
มันฆ่าตัวตายแล้ว
มันนอน
สะพักโพกอยู่ตรงสะพักโพกอยู่ตรงข่ายก็ได้
เปิดคลิปด้วยงูจบคลิปด้วยเต่า
เดี๋ยวกูจะจบคลิปด้วยควาย
ผมเนี่ย
มึงอ่ะ
คุณไฮ
ใช่เหรอ
คุณไฮผม
เห็นยังไง
เห็นบูมอยู่
โอ้โหมองบูมมึงรู้ด้วยว่ารุ่นห้า
โอ้โหพี่หัว มันเห็นทั้งคันอะ
ตอนนั้นวันนั้นบอกโกเบไอสัตว์รุ่นห้าตรงหนองไอโพหักอ่ะ
ทำไม
เอ้ารุ่นห้าตรงโพหักไงที่ตักไอนาอยู่อ่ะ บอกโกเบ
แล้วกูไม่สู้
ไอ้เหี้ย อย่างนี้กูจะกล้าเข้าไปตัดไม้ไหมนี่
โหไม่ต้องห่วงหรอก
แต่แท็กเตอร์มา
แทรกเตอร์มาดันทีเดียวเลย
นี่เลยอยู่ที่ขา แทรกเตอร์มา
แทรกเตอร์มาขี่นี่รัดแท็กอยู่เลย
ไอ้เหี้ยโพ โพโพตรงไอ้คันเกียร์
บอกได้เลยว่า ไม่ต้องดับเครื่องอ่ะ กดเกียร์ได้โดดลงเลย ไม่รู้อยู่ ก่อน
เนื้อเพจโก้ ไม่กล้าเข้าเลย เมื่อกี้ไอ้โก้อยู่นะกูให้โก้เอาเงาอะ
แล้ว
ลูกไปนี่แล้วสับคอหก
สับคอ
เดี๋ยวก่อน
หนัง
เออแล้วก็เนื้อผัดเผ็ดนะ
ทำเสื้อแขนยาว
เนื้อผัดเผ็ดนะ
เดี๋ยวก่อน
เลย
ขอตีอีกทีดิ
โอ้ยถ้ามึงตี
เอ้า
เนื้อปะ
อะไรวะ
ขอตี